สงกรานต์สมัย ร.4 คนเมาเละเทะชวนกันออกไปเที่ยวกลางถนนทะเลาะวิวาท จนต้องออกประกาศห้าม
50 ล้าน
สงกรานต์สมัย ร.4 คนเมาเละเทะชวนกันออกไปเที่ยวกลางถนนทะเลาะวิวาท จนต้องออกประกาศห้าม เมื่อพูดถึง สงกรานต์ คงจะต้องนึกถึงบรรยากาศสนุกสนาน การสาดน้ำเสียงเพลงดังกระหึ่มไปจนถึงปากซอย รถรามากมายสัญจรตามถนนหนทางจนไปถึงการดื่มสุราที่หลายคนบอกว่าทำให้บรรยากาศครึกครื้นขึ้น แต่รู้หรือไม่ว่าสงกรานต์สมัย ร.4 หรือรัชกาลที่ 4 ก็มีการดื่มเหล้าเพื่อฉลองวันปีใหม่ไทย ถึงขั้นดื่มหนักออกมานอกบ้านเดินตามท้องถนนและเกิดเหตุการณ์ทะเลาะวิวาท จนต้องมีพระราชประกาศออกมาเตือนอีกด้วย ประกาศนี้ปรากฏอยู่ในเอกสาร ประชุมประกาศรัชกาลที่ 4 ภาค 2 ความว่า รัชกาลที่ 4 ปีเถาะสัปตโศก ด้วยพระอินทราบดีสีหราชรองเมือง เจ้ากรมกองตระเวนขวารับพระบรมราชโองการสายเกล้าทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมสั่งว่าเทศกาลตรุษสงกรานต์ควรที่ราษฎรจะชักชวนกันทำบุญให้ทานกระทำการกุศลจึงจะชอบ นี่หาดังนั้นไม่คนที่เปนพาลสันดานหยาบชวนกันเสพสุราแล้วพากันไปเที่ยวกลางถนนหนทาง พูดจาท้าทายกล้าหาญให้เกิดการก่อวิวาทชกตีกัน เพราะเสพสุราแล้วหาอยู่ในบ้านในเรือนของตัวไม่ แต่นี้สืบไปเมื่อหน้าผู้ใดผู้หนึ่งจะเสพสุราเมาสักเท่าใดก็มิได้ห้าม ด้วยสุรามีอากรอยู่แต่เดิมครั้นจะห้ามเสียทีเดียวก็หาควรไม่ ถ้าผู้ใดเสพสุราแล้วก็ให้อยู่แต่ในบ้านในเรือนของตัว ห้ามอย่าให้ไปเที่ยวชกตีวิวาทตามถนนหนทางที่บ้านเรือนเขตแดนผู้อื่นเป็นอันขาดทีเดียว อนึ่งให้เจ้าของบ้านเจ้าของเรือน รักษาบ้านเรือนเขตแดนของตัวอย่าให้ผู้อื่นมาชกตีวิวาทที่หน้าบ้านเรือนของตัวได้ ถ้าผู้ใดเมาสุราแล้วมิได้อยู่ในบ้านเรือนของตัว บังอาจไปเที่ยวชกตีวิวาทกันที่บ้านเรือนเขตแดนผู้อื่น ก็ให้เจ้าของบ้านเจ้าของเรือนจับตัวผู้ที่เมาสุรามาชกตีวิวาทให้จงได้ ถ้าแลผู้ที่เมาสุรามาเที่ยวชกตีวิวาทถึงบ้านเรือนเขตแดนผู้อื่น ตัวจะมีบาดเจ็บมากกว่าผู้ที่มิได้บุกรุก และผู้มิได้บุกรุกจะมีบาดเจ็บก็จะตัดสินผู้ที่บุกรุกให้เป็นแพ้ จะทำโทษให้กับผู้ที่มิได้บุกรุกแต่ฝ่ายเดียว เพราะว่าตัวบังอาจไปเที่ยวชกตีวิวาทบุกรุกถึงบ้านถึงเรือนเขตแดนผู้อื่น หาอยู่ในที่บ้านเรือนเขตแดนของตัวไม่ ให้มหาดไทยกลาโหมกรมพระสัสดีหมายบอกกับข้าราชการในพระบรมมหาราชวัง พระบวรราชวังข้าเจ้าต่างกรมเจ้ายังไม่ได้ตั้งกรมแล้วประกาศแก่ราษฎรให้รู้จงทั่วกัน ตามรับสั่ง ประกาศนี้ไม่เพียงเตือนสติคนในยุคก่อนหน้าได้เท่านั้น แต่ปัจจุบันเทศกาลสงกรานต์ก็ยังเกิดอุบัติเหตุจากการดื่มสุราอยู่เสมอ อย่างไรแล้วในวันปีใหม่ไทยนี้ก็อยากให้ทุกคนขับขี่เดินทางปลอดภัยและมีสติในการเฉลิมฉลองเทศกาลสงกรานต์อยู่เสมอ